เซตที่1 0 เท่า 1-0 2-0 3-0 1-3 2-3 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม MT Arena ลำลูกกาคลอง 3 นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็นการแข่งขัน แบดมินตัน หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ ตอนนี้จะเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ เป็นการแข่งขันระหว่างน้องฟานฟานจากสโมสรบ้านทองหยอดนะครับ เสื้อเหลือง อยู่ฝั่งใกล้กล้องนะครับ กับน้องพายสโมสร CR แบดมินตันเสื้อสีชมพูนะครับ อยู่ฝั่งไกลกล้องนะครับ ทั้งสองมีอายุ 10 ปีเท่ากันนะครับ วันนี้จะเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ ถ้าใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการแข่งขันแบดมินตันของสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับ โดยคุณหญิงปัตมานะครับ เป็นนายกสมาคมนะครับ ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ การแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันเก็บคะแนนสะสมมือวาง ของประเทศไทยนะครับ ในของเยาวชนแต่ละรุ่นนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่รุ่นU9 จนถึง U19 นะครับ ตอนนี้น้องฟานเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับน้องพายเป็นฝ่ายรับนะครับ ลูกนี้น้องพายวางลูกแล้วน้องฟานก็ตีออกข้างสนามไปนะครับเสียแต้มนะครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่5-6นะครับน้องพายได้5น้องฟานได้6น้องฟานได้แต้มนะครับเป็น7-5นะครับตอนนี้น้องฟานได้เสิร์ฟต่อนะครับ ลูกนี้น้องไฟจะหยอดหน้านะครับแต่ว่าไม่ข้ามนะครับติดเน็ต น้องฟานหนีห่างออกไปเป็น8-5นะครับคะแนนห่างกันอยู่3แต้มนะครับตอนนี้น้องฟานเสื้อเหลืองนะครับอยู่ฝั่งใกล้กล้องจะเสิร์ฟให้น้องพายเสื้อสีชมพูอยู่ฝั่งไกลกล้องนะครับ ลูกนี้น้องพายเสียอีกแล้วครับเป็น9-5นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้ง7ท่านนะครับที่เข้ามารับชม
ขอประชาสัมพันธ์ค่ะ
การแข่งขัน
นักกีฬาที่ได้รางวัลที่3 นะคะ
แบดมินตัน ของเยาวชนไทยนะครับ
ขอให้มาติดต่อรับเกียรติบัตร
ตอนนี้เป็นการแข่งขันของ
ที่หน้าสนามนะคะ
รุ่นหญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ
นักกีฬาที่ได้รับรางวัลที่ 3
ก็คือ บุคคลที่มีอายุ 9 ปีกับ
ขอให้ติดต่อรับ
10 ปีจะเล่นในรุ่นนี้นะครับ
เกียรติบัตร ที่หน้าสนามได้เลยค่ะ
ซึ่งเมื่อวานน้องฟานก็มีการแข่งข้ามรุ่นนะครับรุ่น U13 ซึ่งปีนไปรุ่นกับไปเล่นกับรุ่นพี่นะครับแต่ว่าก็ตกรอบไปเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นรุ่นของตัวเองนะครับ น้องพายเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับน้องฟานเป็นฝ่ายรับ โอ้คู่นี้ก็เจอกันมาหลายครั้งนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับเป็นมืออันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ น้องฟานจะอยู่มือวางอันดับ2ของประเทศไทยนะครับส่วนน้องพายจะอยู่มือวางประมาณอันดับ4หรืออันดับ5นะครับ ซึ่งอยู่ในท็อป5ของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้น้องฟาน ขึ้น11แต้มก่อนนะครับ แล้วก็พักครึ่งนะครับ โค้ชก็จะเข้าไปแก้เกมครับส่วนของน้องพาย ไม่ขอมีโค้ชนะครับขอตีด้วยตนเองนะครับใช้ความคิดสมองของตนเองนะครับ เลยไม่มีโค้ช น้องฟานเสื้อเหลืองนะครับอยู่สโมสรบ้านทองหยอดนะครับสโมสรเดียวกับรัชนกอินทนนท์นะครับส่วนน้องพายเสื้อสีชมพูนะครับจะอยู่สโมสร CR แบดมินตันนะครับ เป็นสโมสรชื่อดังของประเทศไทยนะครับมีนักกีฬาที่ทำผลงานติดมือวางอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ โดนตบแล้วนะครับ ลูกนี้น้องพายตบก่อนแล้วก็แตะหน้านะครับฟานเข้าไม่ทันนะครับ ลูกนี้เสียแต้มนะครับ น้องพายจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟน้องฟานจะเป็นฝ่ายรับนะครับ เสียอีกแล้วนะครับ ตอนนี้น้องพายตามขึ้นมาเป็น9-11นะครับน้องฟานยังนำอยู่นะครับ น้องพายเป็นผู้เสิร์ฟน้องฟานเป็นผู้รับนะครับ ลูกนี้โดนดันหลังนะครับน้องพายแบ็กกลับมาไม่ข้ามเน็ตนะครับเสียแต้มครับ คะแนนเป็น12-9นะครับเสื้อเหลืองน้องฟานฟานได้12นะครับเสื้อสีชมพูน้องพายได้9นะครับ ลูกนี้โดนน้องพายตบใส่นะน้องฟานรับไม่ได้นะครับก็คือติดเน็ตนะครับรับได้แต่ไม่ข้ามเน็ตนะครับเสียแต้มครับ เป็น10-12ครับ น้องพายตามขึ้นมาเป็น11-12นะครับระยะห่างเหลือ1แต้มเท่านั้นนะครับก็จะทันกันแล้วนะครับ น้องฟานหลอกตัดหน้านะครับตัดหยอดหน้าได้แต้มนะครับเป็น13-11นะครับ ตอนนี้คะแนนหนีห่างไปอีก1แต้มนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกีฬา แบดมินตันของเยาวชนแห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับบุคคลที่ชื่นชอบกีฬาทางด้านนี้ก็ ติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีไลฟ์สดกีฬาแบดมินตันให้ชม ที่มีการแข่งขันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสนามต่อจากสนามนี้ก็จะเป็นสนามต่อไปนะครับเป็นรายการ โตโยต้าเยาวชนชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะครับจัดที่เซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะครับ เป็นสนามสุดท้ายนะสนามที่4ลูกนี้ฟานเสียนะครับ ซึ่งรายการโตโยต้าเป็นรายการใหญ่นะครับก็คือแข่งทั้งหมด4สนามนะครับซึ่งแข่งเสร็จสิ้นมาแล้ว3สนามแล้วก็เก็บคะแนนแล้วก็เลือกอันดับที่ดีที่สุด16อันดับนะครับเข้าไป แข่งต่อกันที่สนามสุดท้ายที่เซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะครับ เริ่มวันที่9จนถึง วันที่9 10 11 12 13 14ครับ9ถึง14 ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 16-13 ครับน้องวันฟานเสื้อเหลืองได้ 16 น้องพายเสื้อชมพูได้ 13 ครับลูกนี้โดนน้องพายตบนะครับน้องฟานรับไม่ข้ามเน็ตนะครับเสียแต้ม เป็น 14-16 ครับตามขึ้นมาแล้วนะครับระยะห่าง2แต้มนะครับตอนนี้ 17-14 ครับ หนีห่างออกไปอีกแล้วนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง30ท่านนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็คือภาคไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเพราะว่า ถ้าจะมีตอบคอมเมนต์ได้ด้วยต้องมี2คนนะครับคนเดียวจะทำไม่ได้นะครับ เพราะเราต้องติดตามเกมแล้วก็ติดตามแต้มไปด้วยครับ15-18 นะครับตอนนี้ น้องฟานฟานเสื้อเหลืองนะครับจากสโมสรบ้านทองหยอดน้องพายเสื้อสีชมพูจากสโมสร CR แบดมินตันครับ ตอนนี้คะแนนเป็น 16-18 นะครับ น้องพายเสิร์ฟน้องฟานรับนะครับ19-16 แล้วนะครับน้องฟานหนีห่างออกไปเป็น3แต้มนะครับ หนีห่างออกไประยะห่างของแต้มเหลือ10เป็น3แต้มนะครับ ตอนนี้น้องฟานเสิร์ฟน้องพายรับนะครับ ออก 17-19 ครับ น้องพายตามขึ้นมาอีก1แต้มนะครับ ออก น้องฟานได้20แล้วนะครับขึ้นแท่นก่อนนะครับ อีกแต้มหนึ่งก็จะชนะน้องพายได้นะครับ 17-20 นะครับตอนนี้ น้องพายได้แล้วครับเป็นอีก1แต้มนะเป็น 18-20 นะครับคะแนนสูสีกันมากนะครับช่วงนี้ ปิดเกมได้แล้วครับน้องฟานชนะไปในเซตที่1นะครับต่อ21 21-18 นะครับ 21-18 ทั้งคู่ ก็เล่นดีทั้งคู่นะครับฝีมือสูสีกันมากนะครับ แบดมินตันเป็นเกมที่ต้องใช้สมองนะครับก็แต่ละคนก็ต้องมี มีต้องใช้ความคิดในการตีนะครับว่าเราจะตีเข้าจุดอ่อนคู่ต่อสู้ได้ยังไงนะครับ ไม่ใช่เล่นเก่งอย่างเดียวนะครับต้องใช้มันสมองด้วยนะครับในการวางแผน ตีตรงนี้จะไปลงตรงไหนแล้วเขาจะตีกลับมาตรงไหนเราต้องคิดต่อเนื่องนะครับคิดตลอดเวลา ถ้าใครไม่มีสมาธิก็คือหลุดเลยนะครับก็คือจะเสียแต้มติดต่อกันไป การจะเอาคืนหรือตามคู่ต่อสู้ได้ทันก็เป็นการยากนะครับถ้าเจอกับคู่ต่อสู้ที่มีทั้งฝีมือแล้วก็มีทั้งสมองนะครับ แต่ทั้งคู่นี่ถือว่าสูสีกันมากนะครับไม่มีใครเหนือกว่าใครนะครับ นอกนั้นก็เป็น จังหวะและโอกาสนะครับ ตอนนี้น้องพาย ตีไม่ข้ามเน็ตนะครับเสียแต้มนะครับน้องฟานขึ้นนำเป็น1-0นะครับตอนนี้จะเป็นในเซตที่2นะครับ 2-0 ครับ น้องฟานหนีห่างออกไปเป็น 2-0 นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาให้กำลังใจนักกีฬาแบดมินตันของไทยนะครับเป็นเยาวชนของไทย ที่ สนใจและรักกีฬาแบดมินตันนะครับ ซึ่งเป็น ในอนาคตข้างหน้าพวกเขาอาจจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับเป็นทีมชาติหรือว่า เป็นนักกีฬาที่ไปทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาตินะครับ ลูกนี้น้องพายตบลงไปนะครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่1-3นะครับน้องพายได้1นะครับน้องฟานได้3นะครับ น้องพายเสิร์ฟนะครับ หลอกตัดหน้านะครับตรงนี้ได้แต้มครับเป็น4-1นะครับ สวัสดีท่านผู้ชม20กว่าท่านนะครับตอนนี้ ลูกนี้น้องฟานได้แต้มนะครับ แบ็คลงหน้าอย่างสวยงามนะครับ คะแนนเป็น5-1นะครับ ถ้าใครชนะในรอบนี้นะครับก็จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งจะมีขึ้นในช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้านี้จะเป็นรอบรองชนะเลิศทั้งหมดนะครับทุกสนาม ของน้องฟานเองก็จะได้เข้า มาตีในรอบรองชนะเลิศ2รุ่นนะครับก็คือมีรุ่นหญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า11ปีแล้วก็รุ่นหญิงคู่อายุต่ำกว่า11ปีนะครับ พอเสร็จจาก เกมนี้แล้วนะครับเดี๋ยวก็รอแข่งในรอบต่อไปคือหญิงคู่อายุต่ำกว่า11ปีนะครับ ลูกนี้น้องฟานทำพลาดครับได้เปรียบแล้วแต่ว่า หยอดไม่ข้ามเน็ตนะครับ ลูกนี้ น้องพายแบ็กกลับไปไม่ดีนะครับแบ็กโด่งหน้าเน็ตนะครับก็โดนน้องฟานตบสวนกลับมานะครับได้ฟานได้แต้มนะครับตอนนี้ น้องฟานจะเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟนะครับน้องพายจะเป็นฝ่ายรับนะครับน้องฟานเสื้อสีเหลืองนะครับจากสโมสรบ้านทองหยอดนะครับ สโมสรเดียวกับรัชนกอินทนนท์นะครับ ส่วนน้องพายเสื้อสีชมพูสโมสร CR แบดมินตันนะครับ ตอนนี้คะแนนน้องฟานนำอยู่9-2นะครับ น้องพายเสื้อสีชมพูจากอยู่สโมสร CR แบดมินตันนะครับ เป็นสโมสรที่มีคุณภาพสโมสรหนึ่งนะครับที่ผลิตนักกีฬาออกสู่สนามการแข่งขันของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้น้องพายตีตื้นขึ้นมาเป็น3-9นะครับแล้วก็เป็นฝ่ายเสิร์ฟ น้องฟานตบ แล้วก็หลอกหยอดโอ้โหลูกนี้หยอดได้เนียนกริบเลยนะครับแตะ ขอบเน็ตแล้วก็ลงฝั่งคู่ต่อสู้นะครับ น้องฟานเสิร์ฟ ลูกนี้น้องฟานตีย้ำเข้าที่เดิมนะครับแล้วก็ขึ้น11แต้ม 11-3นะครับตอนนี้คะแนนนำอยู่น้องฟานฟานเสื้อสีเหลืองจากสโมสรบ้านทองหยอด กับน้องพายเสื้อสีชมพูจากสโมสร CR แบดมินตัน ตอนนี้โค้ช ของน้องฟานฟานนะครับก็เข้ามาทำการพูดคุยกับนักกีฬานะครับเพื่อปรับทัศนคติแล้วก็ การแข่งการตีนะครับว่าต้องปรับเปลี่ยนจุดใดบ้างตรงไหนเป็นข้อบกพร่องบ้างจาก ก่อนหน้าที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าโค้ชอยู่เบื้องหลังนะครับก็จะมองเห็นข้อผิดพลาดของนักกีฬาของตนเองนะครับว่าเฮ้ย
สนามที่ 1 ชายคู่มือ 2
ทำไมลูกนั้นคุณไม่ตีแบบนี้ลูกนี้ทำไมไม่ตีแบบนั้นอะไรประมาณนี้นะครับบางทีนักกีฬา
ที่ 30 ช่างวงเทียนพาณิชย์จากชลบุรี
จะคิดไม่ถึงนะครับจะคาดไม่ถึงเคยตีแบบนี้ก็ตี
พบกับคุณเสประเสริฐจากบ้านทองหยอด
ลูกนี้ต้องฟานเสียนะครับ
ช่างวงเรืองไกรทิพย์ พบกับคุณโชคสุวรรณจากชุมชน
คะแนน 4-11นะครับน้องพายได้ 4 น้องฟานฟานได้ 11 สวัสดีครับ
เด็กชายโชคเกียรติเด็กชายสุภวัฒน์ สนามที่1 ชายคู่มือ
ไปไลฟ์คู่ไหนคะ
ก็เดี๋ยวรอ
2
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ปะเดี๋ยวอันนี้ดูไปก่อน
วงเทียนพาณิชย์จากชลบุรีพบกับคุณเสประเสริฐจากบ้านทองหยอด เจ้าภาพวงเรืองไกรทิพย์และ แก้วสุวรรณจากเวทีเกียรติคุณ กรรมการผู้ตัดสินคุณสิริชัย เกตรัตน์ นักกีฬาที่ได้รางวัลที่ 3 ขอให้ติดต่อเกียรติบัตรที่หน้าในสนามเวลาดังกล่าว
น้องฟานเสิร์ฟนะครับน้องพายรับ
นักกีฬาที่ได้รางวัลที่ 3 นะคะ
ลูกนี้น้องฟาน
ขอให้ติดต่อ
งัดขวางนะครับไปลงอีกมุมหนึ่งอย่างสวยงามนะครับ
เกียรติบัตร ที่ด้านในสนามเวลาดังกล่าว
โอ้โหลูกนี้ฟานแบ็คข้ามออกมานอกเส้นนะครับออกมาข้างสนามเสียแต้ม ตอนนี้คะแนนอยู่ที่5-14นะครับน้องพายเสื้อสีชมพูได้5ครับน้องฟานฟานเสื้อสีเหลืองได้4นะครับ ฟานตบติดเน้นนะครับเป็น6-14แล้วนะครับน้องพายตามขึ้นมาอีก1แต้ม น้องพายเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟนะครับน้องฟานเป็นฝ่ายได้รับ ลูกนี้น้องพายรับพลาดนะครับลูกกระเด็นออกไปสนามด้านข้างนะครับ นี่เป็น15-6นะครับ น้องฟานเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟนะครับ ลูกนี้ฟาน ตีลงด้านข้างสนามนะครับเป็นลงเส้นนะครับลงเส้นได้แค่แต้มนะครับเป็น17เป็น16-6นะครับ ออก น้องฟานได้แต้มนะครับ17-6แล้วนะครับ ลูกนี้ออกครับน้องฟานตีออกนะครับลูกนี้ เป็น7-17นะครับ น้องพายเสื้อสีชมพูนะครับจากสโมสร CR แบดมินตันกับน้องฟานฟานเสื้อสีเหลืองจากสโมสรบ้านทองหยอดนะครับ ตอนนี้ทั้งคู่แข่งในรุ่น U11 นะครับหรือว่าหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ เป็นรายการ สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับโดยคุณหญิงปัทมาเป็นนายกสมาคมนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ น้องฟันฟานอายุ 10 ปีนะครับน้องพายเสื้อสีชมพูอายุ 10 ปีเท่ากันนะครับทั้งคู่เป็นนักกีฬา แบดมินตัน ของแต่ละสโมสรนะครับ ลูกนี้น้องฟานพลาดนะครับตีโด่งมาหน้าเน็ตนะครับโดนน้องพายตบลงไปอย่างสวยงามนะครับ
สนามที่ 6
ตอนนี้
ชายเดี่ยว U12
คะแนนอยู่ที่ 9-18 นะครับน้องพายได้ 9 น้องฟานได้ 18นะครับ
รอบรองชนะเลิศ นัดที่ 62 พรพรหมสิริวงศ์จากโรงเรียนสามวา
เซตนี้เป็นเซตที่ 2 นะครับใครชนะก็ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ
กับเดชกรคำอ่อนจากสามวาสมการวิทยาลัยเกียรติเคมีไทย
ลูกนี้น้องฟาน
สนามที่
ตบใส่น้องพายนะครับน้องพายรับได้แต่ว่าติดเน็ตนะครับ
6ชายเดี่ยว U12 รอบรองชนะเลิศ
เป็น
นัดที่ 62พรพรหมสิริวงศ์จากโรงเรียนสามวากับเนติกรคำอ่อนจากสามวา
19-9 นะครับตอนนี้น้อง ฟานได้ 19 น้องพายได้ 9นะครับ น้องฟานจะเป็นผู้เสิร์ฟ
วิทยาลัยเทคโนโลยีไทย
น้องพายจะเป็นผู้รับนะครับ
สนามที่ 6 ชายเดี่ยวU12 รอบรองชนะเลิศนัดที่ 62 พรพรหมสิริวงศ์จากโรงเรียนสามวา
ลูกนี้ พายรับออกนะครับน้องฟานรับออกนะครับเป็น
กับเนติกรคำอ่อน จากสามวา
10-19นะครับ
วิทยาลัยเทคโนโลยีไทย
ลูกนี้น้องพายเสิร์ฟออกนะครับเสิร์ฟออกเส้นหลังนะครับ น้องพานขึ้นแท่นนะครับน้องฟานได้20ก่อนนะครับขึ้นแท่นแล้วก็คือถ้าน้องพายเสียลูกหนึ่งก็ชนะไปเลยนะครับ11-20นะครับ น้องพายจะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ น้องฟานฟานจะเป็นฝ่ายรับนะครับ น้องพายจะอยู่สโมสร CR แบดมินตันนะครับส่วนน้องฟานฟานจะอยู่สโมสรบ้านทองหยอดนะครับ ทั้งคู่จะอยู่ในมือวางอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับของน้องฟานฟานหญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า11ปีจะอยู่มือวางอันดับที่2นะครับส่วนของน้องพายจะอยู่ อันดับไม่เกิน5นะครับอยู่ประมาณ4นะครับประมาณ4ครับลูกนี้ก็ ลงไปครับน้องฟานฟานก็เป็นฝ่ายชนะไปในเซตที่2นะครับ ในสกอร์ที่21-11นะครับ น้องฟานก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศช่วงบ่ายนะครับ
สนามที่ 2 เดี่ยว U12 15 ปี
ส่วนน้องพายก็ได้ รองชนะเลิศอันดับ 2นะครับหรือว่าได้ที่3นะครับ
รอบรองชนะเลิศนัดที่ 62 อังคุณชายฉัตรโกจากบ้านทองหยอด
เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงเช้าจะมีอีก
กับเทพรัก บ้านหนอง แต้ม
หนึ่งรายการนะของน้องฟันฟานก็คือ
จากการวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยสังคม
หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า11 ปีนะครับ
สนามที่ 2 หญิงเดี่ยว U12
ซึ่งจะเป็นรอบรองชนะเลิศเหมือนกันเพื่
ชนะเลิศ
อหาชัยชนะเข้าสู่รอบชิงเหมือนกันนะครับ
ที่ 62 อังคุณชายฉัตรโก
เดี๋ยวรบกวนท่านผู้ชมที่เข้ามาชมตอนนี้นะครับ
จากบ้านทองหยอด กับเทพรักบ้านหนองแต้ม
ติดตาม
จากการวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยสังคม
การแข่งขันของนักกีฬาเยาวชนไทยนะครับนักกีฬาแบดมินตัน
นักกีฬาที่ลงสนามที่ 3 นะคะ
เยาวชน ประเทศไทยด้วยนะครับ
ขอให้มีติดต่อกับ
นี่ เป็นทีมงานไอกาอินะครับ ก็คือ ในด้านกีฬานะครับ ซึ่งเราจะมีการถ่ายทอดกีฬาให้ดูนะครับ ถ้ามันมีการแข่งขันแบดมินตันนะครับ ซึ่งสนามต่อไปเราก็จะตามไปถ่ายทอดที่โคราชนะครับเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ เป็น รายการโตโยต้าเยาวชนชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะครับ ก็คือหาผู้ชนะ สูงสุดนะครับ เพื่อ เป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของวงตระกูลนะครับ สำหรับตอนนี้ ผมก็ต้องขอตัว จบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามการแข่งขันในแมตช์ต่อไปนะครับ ของประมาณช่วง 11 โมงนะครับ เป็นรายการหญิงเดี่ยวรุ่นหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไอกาอิและทีมงานไอกาอิทั้งกรุงเทพแล้วก็บ้านลุงพลที่กกอกด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ